พระอาจารย์คงก่อนที่ท่านจะมาบวชเป็นพระนั้นท่านเองก็เคยเป็นนักเลงอาคมและเสือปล้นวัวควายของชาวบ้านซึ่งมีประสบการณ์ในด้านความชั่วร้ายมานับไม่ถ้วนแต่แม้ว่าจะชั่วช้าปานใดท่านก็ไม่เคยเข็นฆ่าใครให้ตายดับดิ้นไปแม้แต่คนเดียวก็ยังถือได้ว่ามีคุณธรรมอยู่บ้างเพราะช่วงหลังๆยังได้นำเอาทรัพย์สินที่ได้จากการขายวัวควายของชาวบ้าน ไปช่วยเหลือจุนเจือให้กับผู้ที่ตกยากลำบากในถิ่นที่เคยผ่านเข้าไป กลายเป็นจุดเริ่มต้นความคิดของความเป็นคนขึ้นมาได้บ้างจึงตั้งใจแยกย้ายสลายชุมโจรของตนไปในที่สุดและสั่งเสียลูกสมุนให้กลับไปทำมาหากินในอาชีพที่สุจริตหากินเลี้ยงครอบครัวของตนกันต่อไปจะได้ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครได้อีก เมื่อนำทรัพย์สินที่มีอยู่ทยอยแจกจ่ายให้กับพี่ๆน้องๆและชาวบ้านไปจนหมด ก็เห็นว่าตนเองคงจะชดเชยกับความชั่วที่เคยได้สร้างมาไม่หมดไม่สิ้นเป็นแน่ จึงได้ตัดสินใจขอบวชกายอยู่ในเพศบรรพชิตในที่สุด หลังจากที่บวชก็เคร่งครัดปฏิบัติธรรมด้วยการออกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆ ตามป่าเขาขึ้นเหนือล่องใต้รวมทั้งผืนแผ่นดินบ้านใกล้เรือนเคียง อยู่หลายพรรษาจนเกิดมีญาณบารมีท่วมท้น ได้โดยง่ายจากความที่ตนเองนั้นเคยร่ำเรียนวิชาอาคมฝึกฝนพลังสมาธิมาก่อน น้อยครั้งนักที่จะกลับมาจำพรรษาอยู่ที่บ้านเกิด จนช่วงที่มีพรรษามากขึ้นจึงตัดสินใจขึ้นไปจำพรรษาอยู่ที่วัดในเขตภาคเหนือตามการนิมนต์ของญาติโยมที่ท่านเคยผ่านเข้าไปในที่แห่งนั้น แต่โดยความที่เบื่อหน่ายไม่ค่อยชินกับการอยู่กับผู้คนหมู่มากตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นหนุ่มเป็นโจรก็ใช้ชีวิตหลบๆซ่อนๆอยู่ตามป่าตามเขามาตลอดจึงได้หลบลี้จากญาติโยมเข้าไปบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าอยู่ตลอด ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาก็เข้าใจพระอาจารย์คงเป็นอย่างดีไม่มีใครห้ามปรามแม้ว่าท่านจะมีพรรษามากแล้วแต่ก็ยังดูแข็งแรงกระฉับกระเฉงไม่น้อยไม่นานท่านก็คงจะต้องอยู่จำพรรษาตลอดไปตามวาระสังขารของท่านเองเมื่อคราวที่ท่านธุดงค์ลงมาแถวแถวป่าแถบแถบรอยต่อจังหวัดกำแพงเพชรกับจังหวัดตาก ท่านใช้เวลาปักกฎบำเพ็ญเพียรอยู่ที่นั่นนานถึงสามเดือนโดยที่ไม่เคยออกไปรับบิณฑบาตจากชาวบ้านเลยเพราะสมัยนั้นยังไม่มีหมู่บ้านเกิดขึ้นเลยแม้แต่หมู่บ้านเดียวแต่อาหารการกินนั้นหาได้ไม่เคยขาดจากผลหมากรากไม้ป่าที่มีอยู่อย่างดาษดื่นอุดมสมบูรณ์สัตว์ป่าหรือก็มีอยู่อย่างชุกชุมไม่มีใครเบียดเบียนใคร พอล่วงเข้าถึงเดือนที่สามตามที่ตั้งจิตอธิษฐานไว้ในช่วงต้นต้นเดือนพระอาจารย์คงท่านก็ต้องมีเหตุพบเจอกับผู้ที่มารบกวนหลังจากที่บำเพ็ญเพียรมาอย่างสงบเนิ่นนานถึงสองเดือนกว่าๆผู้ที่เข้ามารบกวนนั่น มันไม่ได้หมายเพียงแค่จะทำให้พระอาจารย์ท่านอยู่บำเพ็ญเพียรอย่างสงบสุขไม่ได้เท่านั้นหากแต่ว่ามันหมายจะกินท่านเป็นอาหารเสียด้วย มันคงจะไม่เคยได้พบเจอกับคนมาก่อนโดยเฉพาะกับพระธุดงค์ ถึงได้กลายร่างเลียนแบบท่านมาอย่างกับเป็นคนคนเดียวกันอย่างนั้น มานั่งจ้องมองอยู่นานสองนานจู่ๆก็ลุกกระโจนพรวดพราดเข้าใส่ท่านแต่ว่าร่างของมันที่กระโจนเข้ามานั้นกลับกลายไปเป็นเสือลายพาดก่อน ตามที่ท่านได้เคยได้ยินได้ฟังมาบ้างก็คงจะเป็นเสือสมิงนั่นเองแต่ด้วยลักษณะของมันนั่นเป็นเสือแก่ตกยากท่าทางคงจะลำบากในการล่าเหยื่อไม่น้อยแต่การมาของมันนั้นไม่อาจจะปกปิดตัวตนของมันได้ตั้งแต่แรก หรือมันเองก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่าการแปลงร่างมาในแบบนี้มันผิดปกติโดยความที่คงจะไม่เคยเห็นคนมาก่อนดังว่าแต่มันก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาใกล้กฎของพระอาจารย์คงได้ ช่วงสองสามคืนแรก พระอาจารย์คงท่านก็ไม่อยากจะสนใจกับมันมากนัก หากว่าทำอะไรท่านไม่ได้มันก็คงจะหนีไปเองนั่นแหละแต่ก็นึกแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าหากว่ามันไม่เคยกินเนื้อหนังหรือเห็นคนมาก่อนเหตุไฉนถึงได้กลายเป็นเสือสมิงไปได้แบบนั้น คิดไปคิดมา มันก็อาจจะถูกผีป่าผีไพรที่ไหนสิงสู่เข้าถึงได้เกิดมีฤทธิ์มีเดชกลายเป็นเสือสมิงก็อาจจะเป็นไปได้ปล่อยให้มันวิ่งพล่านไปรอบๆโดยที่เข้ามาทำอะไรท่านไม่ได้ในเขตที่ท่านได้กำหนดจิตเอาไว้นานถึงห้าคืนด้วยกันจนพระอาจารย์ท่านเริ่มจะรำคาญกับความบ้าระห่ำไม่ยอมย่อท้อของมันท่านจึงได้คว้าเอาก้อนหินที่อยู่ใกล้ๆมือบริกรรมคาถาอาคมเป่าพรวดพรวดแล้วก็ขว้างเข้าใส่เสียทีหนึ่งถูกร่างของมันจนร้องเสียงหลงกระโจนหายไปคืนวันรุ่งขึ้นมันก็กลับมาอีกในร่างที่เป็นพระอาจารย์ตามเดิม ก่อนจะกลายร่างเป็นเสือสมิงในช่วงดึกๆพุ่งกระโจนไปรอบๆกฎหมายจะเข้ามาจับเอาท่านกินเป็นอาหารเสียให้ได้อยู่แบบนั้นอีกสองคืนรุ่งเช้าพระอาจารย์คงท่านก็ได้ถอนจิตที่อธิษฐานกำหนดจุดปักกฎออกเก็บอัฐบริขารย้ายที่ปักกฎไปยังที่แห่งใหม่ให้ไกลจากจุดเดิม เพราะท่านคิดว่าบริเวณนั้นมันอาจจะเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของเสือสมิงตัวนั้น มันถึงได้เข้ามารบกวนอยู่บ่อยๆด้วยความหวงถิ่นของมัน เมื่อคิดว่าออกไปไกลจากจุดเดิมมากพอสมควรแล้วเสือสมิงนั่นคงจะไม่มีทางตามมารบกวนได้อีกเพราะใช้เวลาย่ำเท้าลึกเข้าไปถึงค่อนวัน จนไปเจอเข้ากับถ้ำแห่งหนึ่งไม่รู้ว่ามันลึกมากแค่ไหนแม้ว่าปากถ้ำ จะถูกบดบังไปด้วยพงหญ้าและไม้เตี้ยจนเกือบมองไม่เห็นแต่ด้านในนั้นมันดูกว้างขวางและมืดมิดลึกเข้าไปด้านในนั้นได้ยินเสียงน้ำไหลเบาๆคงจะมีลำธารอยู่ใต้ภูเขาแต่ท่านไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปสำรวจเพียงแต่ดูร่องรอยว่าไม่มีสัตว์ป่าเข้ามาอาศัยอยู่เป็นพอ จึงออกมาที่ด้านนอกได้ที่เหมาะๆก็กำหนดจิตลงหน้าบริเวณที่แห่งนั้นปักกดสุมกองไฟไว้กันยุงกันแมลงเสร็จ ก็นั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาต่อเพื่อไม่ให้เสียเวลาในการปฏิบัติตนไปมากกว่านี้ ค่ำคืนแรกนั้นเงียบสงบสมดังที่ท่านปรารถนาแต่พอล่วงเข้าคืนที่สองช่วงยามค่ำ หลังปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นก็เข้ายานได้ไม่นานมากนักจิตของท่านก็เกิดถอนออกจากสมาธิอย่างเฉียบพลันโดยว่ามีเสียงรบกวนอยู่รอบๆกฎเหมือนที่ผ่านๆมานั่นก็คือว่ามีผู้มายืนตะโกนร้องเรียกท่านอยู่ที่นอกกฎห่างออกไปราวสักห้าวา ท่านลืมตาดูก็พบว่าเป็นร่างของท่านเองที่เคยเห็นเมื่อคราวก่อน ซึ่งมันก็คงจะเป็นเสือสมิงตัวนั้นนั่นเอง ไม่รู้ว่ามันตามมาได้ยังไงอุตส่าห์หนีมาตั้งไกลหวังจะได้บำเพ็ญเพียรอยู่อย่างสงบจะได้ไม่ไปรบกวนและเบียดเบียนซึ่งกันและกันเห็นทีครั้งนี้ท่านจะต้องกำลาบมันให้เข็ดหลาบซะบ้างบัดเดี๋ยวมันก็จะกระทำแบบนี้อยู่ลำไปและอาจจะหลุดลอดออกไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านได้ท่านจึงคลายจิตที่กำหนดเขตปักกฎเอาไว้ออกเรียกให้ผู้ที่ยืนอยู่ที่อยู่ในรูปกายเดียวกับท่านเข้ามาหา คนผู้นั้นทำท่ายิ้มเย้ยกระทบกับแสงจันทร์ก่อนจะค่อยๆเยื้องย่างเข้ามาอย่างเชื่องช้าด้วยความหวาดระแวงเพราะคราวก่อนไม่สามารถจะเข้าใกล้พระอาจารย์คงได้แถมยังเจอเข้ากับก้อนหินปาเข้าใส่ถึงกับร้อนรุ่มและเจ็บปวดไปทั่วร่าง เมื่อเข้ามาใกล้เห็นว่าปลอดภัยดีแล้วและไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็กระยิมยิ้มที่มุมปากกระโจนพุ่งพรวดเข้าหาพระอาจารย์คงแบบไม่ทันตั้งตัวร่างของมันเปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดก่อนตะปบขย่ำเข้าที่ลำคอหมายจะไม่ให้พลาดไปได้อีกแล้วก็ลากเอาร่างของท่านหายเข้าไปในถ้ำที่อยู่ใกล้ๆครู่เดียวก็มีเสียงร้องคำรามลั่นด้วยความโมโหของมันดังก้องไปทั่วทั้งถ้ำ ก็เพราะว่าร่างที่มันขย่ำและลากเข้าไปนั้นเป็นเพียงแค่ท่อนไม้หาใช่ร่างของพระอาจารย์คงไม่เพราะท่านยังคงนั่งนิ่งอยู่ใกล้ๆนั่นเอง เสือสมิงเฒ่าหูตาฝ้าฟาง มองเห็นท่อนไม้เป็นร่างของพระอาจารย์คงไปได้ก่อนที่ท่านจะลุกขึ้นหยิบเอาฟืนเป่าพวดพวดให้ไฟลุกจุดต่อกับกระบองคบไฟเดินตามเข้าไปในถ้ำพร้อมกับไล่มนต์เพ่งจิตปิดปากถ้ำไว้ด้วยพลังญาณสมาธิ ขังไม่ให้เสือสมิงเฒ่าตัวนี้ออกไปไหนมาไหนได้อีกเสียงมันกระโจนร้องคำรามดังลั่นไม่หยุดพุ่งเข้าหาพระอาจารย์คงแต่ก็ออกมาไม่ได้ต้องหงายหลังกลับไปทุกทีท่านปล่อยให้มันดิ้นรนอยู่แบบนั้นไม่นานก็หมดเรี่ยวแรงไปเองนอนหายใจด้วยความเหนื่อยล้าแต่สายตาของมันยังคงแค้นเคืองพระอาจารย์คงไม่หาย พระอาจารย์ท่านเดินเข้าไปใกล้ๆเอาคบไฟวางไว้ข้างๆก่อนจะนั่งเทศนาให้เสือสมิงเฒ่าฟังอยู่คู่ใหญ่ๆเข้าใจว่ามันคงจะฟังภาษาคนเข้าใจอยู่บ้าง ไม่เช่นนั้นก็คงจะไม่มีฤทธิ์มีเดชแปลงเป็นคนมาได้ และก็จริงอย่างที่ท่านเข้าใจ เสือสมิงจากที่มองด้วยสายตาอาฆาตแค้นก็เริ่มอ่อนโยนลงร่างค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นคนอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้มันกลับกลายร่างเป็นชายเฒ่านุ่งขาวห่มขาวผ้าผ่อนที่นุ่งห่มขมักขมอมดูสกปรกผมเผ้ายาวลุงลังพูดนอบน้อมว่าตนนั้นเป็นนักบวชที่อยู่ในป่าแห่งนี้มานานนานจนจำไม่ได้และไม่เจอกับผู้คนมานานเช่นกันก็เลยจำรูปลักษณะของคนไม่ได้แล้วจากที่พระอาจารย์คงเห็นตาเฒ่าผู้นี้น่าจะมีอายุรวมๆร้อยปีขึ้นไปทีเดียวคงจะมีญาณสมาธิอยู่พอสมควรและคงจะมีอวิชชาอะไรติดตัวบางอย่างถึงได้กลายไปเป็นเสือสมิงโชคดีที่ยังไม่เคยกินคนเข้าไปซะก่อนขัดเกลาเสียหน่อยก็คงจะดีขึ้นด้วยบารมีเก่าที่มีท่านจึงสั่งให้ตาเฒ่านั่นนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่เสียในถ้ำไม่ให้ออกไปไหนได้อีกเพื่อให้ฟื้นฟูจิตและญาณบารมีจะได้เป็นผู้เป็นคนกลับมาอีกครั้งท่านจะเข้ามาให้คำแนะนำอยู่ไม่เคยขาดตลอดช่วงเวลาที่อยู่ที่นั่นจนเห็นว่าดีขึ้นมากกว่าเดิมแล้วแต่ตาเฒ่าก็ขอประวารณาตนอยู่แต่ในถ้ำนั้นตลอดไปจนกว่าจะตายพระอาจารย์คงท่านจึงได้ทำตามที่ตาเฒ่านั้นตั้งใจขอไม่คลายอาคมที่ปากถ้ำให้แต่ขยายขอบเขตออกไปรอบๆเพื่อให้หาของป่ามากินประทังชีวิตและด้านในถ้ำก็ยังมีน้ำให้ไว้กินไว้ใช้ครบกำหนดท่านก็ธุดงค์ออกจากป่านั่นไปโดยที่ไม่กลับมาอีกเลยเพราะชราภาพมากแล้วผ่านไปหลายปีจึงได้เล่าเรื่องนี้ให้กับลูกศิษย์ลูกหาได้ฟังเพื่อเป็นธรรมทานต่อไปก่อนที่ท่านจะมรณภาพอยู่ที่วัดนั่นเอง